วันวาเลนไทน์ของฉัน ทำไมมันเหงาอย่างนี้ ไม่มีแม้แต่ดอกไม้ ไม่มีแม้แต่การเซอร์ไพรส์ ดูสิ มีแต่คนรักกัน มีแต่ดอกไม้เต็มไปหมด แล้วฉันล่ะ เฮ้ย ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลย สักดอก อะไรน่ะ โอ้โห ได้ตั้ง4ช่อเลยเหรอ ฮอตจริงๆเลยนะ ขอสักช่อสิ <laughs> อยากได้แบบนี้บ้างจัง ต้องทำบุญด้วยอะไรล่ะ ถึงจะได้แบบนี้ แล้วแฟนฉันหายไปไหนเนี่ย รู้นะ ว่าเป็นวันวาเลนไทน์ ไม่เห็นหน้าตั้งแต่เช้า แล้วนั่นใครเซอร์ไพรส์กัน อย่าบอกนะ ผู้ชายคนนั้น หน้าคุ้นมากเลย แฟนฉันเหรอ ใช่ ฉันแน่ ไปดีกว่า เราต้องไปดู ที่หายหน้าไป เพราะแบบนี้เองเนี่ยเหรอ โห เล่นใหญ่นะเนี่ย โหย น้ำตาแทบไหล จริงดิ สุดยอด ขอโทษนะ ที่ต้องให้รอ มาช้า ยังดีกว่าไม่มา ยังไม่หมดวัน ไม่เป็นไร นี่สำหรับเธอ ครบรอบ1 ปีของเราพอดี รักนะ จุ๊บจุ๊บ ขอบใจมากจ้ะ ขอบใจจริงๆ แล้วนี่จะพาฉันไปไหนหรอ ไม่บอก ตามมาเองก็แล้วกัน รับรองเซอร์ไพรส์กว่า ค่อยๆลืมตานะ ลืมได้ โอ้โห จริงดิ ถามจริง สวยมากเลยอ่ะ ชอบนะ ชอบ ชอบ ชอบดอกไม้เหรอ เปล่า ชอบเธอนั่นแหละ ขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆ คิดว่าจะไม่ได้ดอกไม้ซะแล้ว ยังไงก็ต้องให้น่ะ เธอเป็นแฟนฉันนี่นา ฉันก็ต้องมีอะไรพิเศษให้อยู่แล้ว วันนี้ฉัน จูบแรกของฉันเลยนะ หึ ไปไหนต่อล่ะ โอ้โห เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ และก็เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ที่สุดในชีวิตเลย ขอบคุณนะ รักเธอ รักแฟน รักที่สุด Happy Valentine จ้า